สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเต้โตโยต้าดาวน้อย .com ครับคิดจะออกรถคิดถึงเต้โตโยต้าดาวน้อย .com วันนี้เราอยู่กับรถห้องเย็น MPC Cool เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ และแล้วเดี๋ยวเรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเราแล้วฮะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับลูกค้าของเรากันดีกว่าครับว่า ตั้งแต่ออกรถคันนี้ไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่แป๋ว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดกับ
ค่ะ
ลูกค้าของเรากันนะครับลูกค้าของเราเนี่ยวิ่งงานอยู่ทางใต้เนาะ ออกมาออกรถตั้งไกล
ค่ะ
ไกลมากระยะทางประมาณกี่กิโลนะครับพี่แป๋ว
<laughs>
ขออนุญาตสอบถามนี้จากบ้านพี่แป๋วมาที่โชว์รูมอะครับ
จากไหนคะ โอ้โห จังหวัดตรังอะค่ะ ไปถึงกรุงเทพกิโลคะพันกว่าโลไหม
อ๋ออ่ะ โอ้น่าจะพันกว่าโลนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับ อะไรคือแรงบันดาลใจในการออกรถห้องเย็นเพื่อใช้วิ่งงานครับ
ค่ะ อืคือต้องบอกก่อนว่าด้วยได้รับโอกาสมานะคะจากทางบริษัท
ครับ
GP ก็คือมันมีคิวขนส่งว่างเราก็เลยได้รับโอกาสดีๆมาก็เลยได้ วิ่งงานใน
อืม
รถห้องเย็นนะคะ
อืม
ก็เลยได้ออกรถห้องเย็นค่ะ
อืมอันนี้ออกรถห้องเย็นความสูงภายในเท่าไหร่อะครับ
ความสูงภายในเหรอคะเมตรเจ็ด
ใช่ครับ เมตรเจ็ดอืม
ค่ะ ภายในเมตรเจ็ดค่ะ
อ๋อหลังจากที่ได้รับรถแล้วเนี่ยครับ การวิ่งงานเป็นยังไงบ้างครับวิ่งดีขึ้นไหมครับจากรถคันเก่าที่ใช้อยู่
ค่ะ รถคันเก่า รถคันเก่าที่เปลี่ยนเนี่ย เนื่องจากว่ารถคันเก่าเป็นระบบแก๊สก็เลยมาเปลี่ยนเป็นระบบน้ำมันแล้วก็ต้องเพิ่มความสูงตู้ด้วยก็
อืม
รถคันใหม่นี่ก็คือวิ่งงานวิ่งได้ดีดีมากเลยค่ะ
อืมครับ
ทำความเร็วได้ดีแล้วก็อุณหภูมิอะไรภายในห้องเย็นนี้ก็คือดีมากเพราะว่ารถคันเก่าไม่ได้ใช้ตู้ของ MPC ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
การประหยัดน้ำมันในรุ่นรถรีโว่2020เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหนจากถ้าเทียบกับคันเก่าก็ได้ครับ
อืมไป ดีมากค่ะ
ดีมากเนาะ
ดีมากค่ะเพราะว่าคันเก่าระบบแก๊สก็อยู่ที่ประมาณวันละ500นะคะแต่ว่าพอเรามาใช้ระบบน้ำมันเนี่ยคือถ้าวิ่งเฉพาะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าพี่แป๋ววิ่งตรังไปรับ ของที่พัทลุงแล้วก็มาส่งที่ตรังนะคะ
ครับ
คือระยะทางเนี่ยประมาณไปกลับนี่230โล ก็คืออยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง400
อืม
บาทเน็ตนะคะ
อ๋อ400 บาท
ก็ถือว่าถูกมากใช่ค่ะ
ก็ถือว่า ประหยัดกว่าแก๊สอีก
ใช่ประหยัดกว่าแก๊สอีกเพราะว่าระยะทางมันเยอะกว่าด้วยตอนนี้เราเพิ่มระยะทางในการวิ่งด้วยอะค่ะ
อืม อืมแล้วค่าเฉลี่ย
อือฮึ
ค่าน้ำมันนี่ในแต่ละเดือนนี่อยู่ประมาณสักเท่าไหร่อะครับ กับการวิ่งงาน
ค่าน้ำมันนะคะ ประมาณ12,000เนาะเพราะว่าวิ่งทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุดเลยค่ะ30 วันก็คือ30
อืม
วันเต็มเลย
โอ้สุดยอดเลยฮะ
อือฮึ
เปรียบเทียบรถห้องเย็นคันเก่ากับคันใหม่ ในการวิ่งงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืมก็ต้องถูกใจคนขับมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ขับนิ่มขับได้ดั่งใจค่ะคือเขาถูกใจมากค่ะ
<laughs> อื ม อ๋อแล้วในเรื่องของระบบการติดตามรถจากรถโตโยต้าที่ตัวรถแถมให้ใช้ในเรื่องของ
ค่ะ
GPS หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือใช้งานได้ดีค่ะเช็คได้ตลอดเลยว่ารถถึงไหนแล้วหรือว่าอะไรยังไงค่ะใช้งานได้ดีมากค่ะ
อืมอันนี้ผมอยากจะให้พี่แป๋วอะครับช่วยฝากนิดนึงว่าคนเขาอยากมาวิ่งรถห้องเย็นเนี่ยเขากลัวว่า
ค่ะ
การวิ่งงานในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ความคุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะออกรถห้องเย็น
อ๋อค่ะ การวิ่งรถห้องเย็นมันก็มีหลายบริษัทนะคะแต่ว่าของพี่แป๋วนี่คือโชคดีได้ทำงานกับ CP ก็ถือว่ารายได้ตรงเนี้ยคุ้มค่ามากก็ตัวเลขกลมๆต่อเดือนนะคะของ CP ก็อยู่ที่ประมาณ50,000ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้คือตัวเลขกลมๆ
อืม ครับ
ก็เราหักค่าใช้จ่ายแล้วก็คือพอใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ แล้วก็การที่เราจะได้
อืม
วิ่งรถห้องเย็นเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงจังหวะโอกาสหรือว่า อะไรด้วยของในแต่ละท่านนะคะแต่ถ้าใครได้รับโอกาสในการที่จะวิ่งรถห้องเย็นกับบริษัทต่างๆเนี่ยแนะนำเลยต้องมาออกรถกับโตโยต้าเลยค่ะคุ้มค่าสุดค่ะ
อืม อืม ครับแล้วก็ด้านการบริการเป็นยังไงบ้างครับพี่แป๋วสำหรับตัวที่ผมบริการ
ค่ะ อืมต้องบอกเลยค่ะว่าโตโยต้าพารากอนเนี่ยเซลเต้นี่สุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> คือพี่แป๋วเนี่ยได้ไปเจอเซลเต้นะคะใน Facebook เองค่ะแต่ได้พูดคุยกันอย่างกับว่าเรารู้จักกันมานานแสนนาน
ครับ
<laughs> สนิทดังเช่นคนในครอบครัวไปแล้วค่ะตอนนี้
อืม
ติดตามบริการหลังการขายอย่างดีเยี่ยมค่ะ
<laughs> ครับ
ถ้ามีคันต่อไปรับรองว่า ไม่พลาดที่จะเลือกเซลเต้โตโยต้าพารากอนแน่นอนค่ะ
อืม ฮะและด้านความชัดเจนล่ะครับในเรื่องของการจองออนไลน์เนี่ยบางคนกลัวเรื่องของการจองออนไลน์ไม่ทราบว่า
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าการที่เราทำธุรกรรมหรือว่าอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันออนไลน์แล้วก็มันมีหลักฐานหรือว่าอะไรที่เช็คได้ตลอดทุกคนก็มีตัวตนกันอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นเหมือนการโอนเงินผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็คือผ่านบริษัททั้งสิ้นทั้งไม่มีการโอนผ่านส่วนตัวค่ะตรงนี้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ
ครับ ครับ อืมแล้วหัวข้อสุดท้ายครับพี่แป๋วความประทับใจในตัวเซลล์เดี๋ยวพูดให้ผมฟังหน่อยครับพี่แป๋ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> น้องเต้เหรอคะ
ครับ
ก็คือบริการดีมากอธิบายทุกอย่างได้ละเอียดค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็สำคัญสุดเลยบริการหลังการขายไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็คือยังติดต่อกันได้ตลอดยังช่วยดำเนินการทุกสิ่งอย่างได้ตลอดค่ะ
ครับพี่ดาว
จนจนโน่นแหละจนตลอดอายุการใช้งานแน่เลยค่ะ
<laughs> ครับผมเรา
<laughs>
ก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นมือใหม่รวมถึงคนที่อาจจะใช้รถอยู่แล้วยังไงก็
ค่ะ
ขอบคุณพี่แป๋วมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
และนี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่เราได้คุยกับลูกค้ากันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจออกรถคิดถึงเต้โตโยต้าดาวน้อย .com อยากออกรถห้องเย็นเราเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายที่มีประสบการณ์ด้านโลจิสติก ยังไงฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ